นักเรียนเปรียบเสมือนต้นกล้าทางการศึกษา รอวันเวลาที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านใบคุ้มภัยพัฒนาบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองด้วยการศึกษา สวัสดีครับกระผมนายนิวัฒน์ สระแก้วข้าราชการครูโรงเรียนบ้านตรึมตรึมวิทยานุเคราะห์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งสอนในรายวิชาภาษาไทย
โรงเรียนบ้านตรึมตรึมวิทยานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสโรงเรียนของเราก็ได้ส่งเสริมคุณครูเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการเรียนการสอนแบบ Active Learning คุณครูได้พัฒนากระบวนการการเรียนการสอน และเข้าใจในกระบวนการ Active Learning ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลปรากฏว่า คุณครูทุกท่าน ได้ มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในกระบวนการนี้พัฒนานักเรียนเรียนอย่างมีความรู้มีความสุข และก็ผมขอชื่นชมนะครับคุณครูนิวัฒน์ สระแก้ว ซึ่งเป็นคุณครูแกนนำของการเรียนการสอนของ Active Learning ในครั้งนี้ที่มีแรงผลักดัน ช่วยพัฒนาคุณครูให้คุณครูนิวัฒน์ สระแก้วได้พัฒนาตนเอง รวมถึงพัฒนาคุณครูโรงเรียนบ้านตรึมตรึมวิทยานุเคราะห์เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน
แรงบันดาลใจจากใจครูผู้สอน ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารของชนชาติไทย เป็นเครื่องมือในการศึกษาวิชาการและประกอบอาชีพ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้วัฒนธรรมไทยสู่ชนรุ่นหลัง
หากพูดถึงรายวิชาภาษาไทยนักเรียนส่วนใหญ่มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นวิชาที่เข้าใจยากน่าเบื่อไม่ชอบเรียน
จากคำพูดดังกล่าวทำให้กระผมเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะให้นักเรียนเหล่านั้นเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยใหม่ โดยใช้กระบวนการ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนี้เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระผมได้นำเอารูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning แซป ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง S Start เร้าความสนใจ ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามเนื้อหาที่กำหนดไว้ โดยมีการสร้างบรรยากาศนำเข้าสู่บทเรียนที่สนุกสนานตื่นเต้น อาทิเช่น การร้องเพลง การดูภาพนิ่ง หรือวิดีโอ ขั้นที่สอง A Action ลงมือทำ ครูผู้สอนเป็นผู้คอยดูแลอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
เหนียวเหนอะหนักไหมครับ ใช้แล้วติดกับหน้าเลยล้างไม่ออกไหมครับ ไม่ มีอะไรอีกลูก มีอะไรอีก ใช้แล้วดีต่อผิวเราไหมครับ
ขั้นที่สาม P Present นำเสนอผลงาน ครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนสรุปความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ เป็นชิ้นงานจากการปฏิบัติ และนำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียน
เราเจอ keyword ทั้งหมดสองคำนะครับลูกคำแรกคือคำว่าแอปเปิลใช่ไหมครับขออนุญาตใช้เป็นปากกาสีชมพูซึ่งมันเป็น keyword กับที่หนึ่งที่เขียนเหมือนกันเลย
น้ำทะเลจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เมื่อทุกคนตอบเหมือนกันหมดไหมลูกเหมือนกันไหมเอามาจากไหนอ่ะเอามาจากส่วนที่เราสรุปใช่ไหมครับเอาปรบมือให้เพื่อนผู้เก่ง
ขั้นที่สี่ S Summarize สานองค์ความรู้ ครูผู้สอนร่วมกันสนทนา อภิปรายพูดคุยถึงองค์ความรู้ และประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้ เพื่อนำเอาองค์ความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
โฆษณานี้มุ่งใช้ภาษาโอเวอร์เกินไปนะครับผมหรือใช้ภาษาเกินจริงหรือใช้ภาษาข้อคิดเห็นเกินไปรู้แล้วลูกวันนี้พวกเราเปลี่ยนไปนะครับเออนะครับเอาพร้อมนะครับผม
ผลสะท้อนการสอนครูจากทีมนิเทศการสอน
สำหรับการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนิวัฒน์ สระแก้วนะคะ ครูภาษาไทยของเรา มีเทคนิคนะคะการสอนที่ดีมากนะคะ การสอนของคุณครูมีระบบระเบียบนะคะ เป็นขั้นตอน คุณครูมีการกระตุ้นผู้เรียนนะคะ ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงกิจกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นหลากหลายนะคะ ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุก แล้วก็มีความสนใจตั้งใจที่จะเรียน รวมถึงคุณครูมีการใช้สื่อที่หลากหลายนะคะ มีความเหมาะสมกับวัยความสนใจของผู้เรียน โดยสื่อของคุณครูนะคะ มีความน่าสนใจแล้วก็คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทยนะคะ
จากที่ได้มานิเทศเป็นคณะกรรมการ นิเทศติดตามในเรื่องการ จัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning ของคุณครูนิวัฒน์ สาแก้วนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ ค้นพบก็คือ ในเรื่องภาษาไทยโดยเฉพาะในเรื่องไวยากรณ์ แต่ก่อนเด็กจะไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้นะครับแต่พอคุณครูนิวัฒน์ได้ มา ใช้สื่อนวัตกรรมโดยเฉพาะในเรื่องการใช้เทคโนโลยีในการสอนทำให้เด็ก เกิดความเข้าใจ สนุกสนาน
จากการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับ Active Learning ของโรงเรียนบ้านตรึมโดยคุณครูนิวัฒน์ สระแก้วนะครับ ก็คือเมื่อก่อนนักเรียนโรงเรียนบ้านตรึมเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเรื่องการเรียนภาษาไทยมากนัก ครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมัน ค่อนข้างต่ำครับ พอได้นำการจัดการเรียนรู้เชิงรุกคือ Active Learning มาใช้เนี่ย นักเรียนมีความสนใจแล้วก็เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ โดยได้ลงมือทำเองครับ ที่สำคัญคือ ผลสัมฤทธิ์ ของนักเรียนก่อนเรียน แล้วก็หลังเรียนมีความแตกต่างกันมาก ซึ่งถือได้ว่าการนำการเรียนรู้ Active Learning มาใช้ในโรงเรียน ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับขอชื่นชมคุณครูผู้สอนก็คือคุณครูนิวัฒน์ สระแก้ว ได้นำมาใช้อย่างจริงจัง และก็สำเร็จผลด้วยดีครับ
จากแรงบันดาลใจสู่ความภาคภูมิใจ
คุณนิวัฒน์ สระแก้ว เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันอยากเป็นพิธีกรค่ะ เนื่องจากคุณครูมีความคิดสร้างสรรค์และใช้คำพูดได้ดีค่ะ และมีการพัฒนาการเด็กที่ดีค่ะ
สะท้อนการสอนครูจากผู้เรียน
ค่ะสำหรับรายวิชาภาษาไทยของครูนิวัฒน์นะคะ ครูนิวัฒน์สอนดีสอนสนุกมีเสียงหัวเราะค่ะ ไม่ตึงเครียดเกินไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรายวิชาภาษาไทยของครูนิวัฒน์นะคะ ในระหว่างที่ครูนิวัฒน์สอนไม่เครียดค่ะ แล้วก็มีความสุขในระหว่างเรียนค่ะ
ค่ะสำหรับเรียนกับครูนิวัฒน์นะคะ ขายขำทั้งคาบค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนภาษาไทยกับครูนิวัฒน์ง่ายนิดเดียว ที่เหลือสนุกมากครับ
สอนดีเข้าใจง่าย ขายของต้องครูนิวัฒน์ครับ
การเรียนภาษาไทยก็เหมือนกับเส้นสายของแม่น้ำไนล์ที่ก่อกำเนิดจากจุดเล็กๆ แต่ทอดยาวไปจนสุดสายอย่างสง่างาม ขอบคุณมากครับ
ภาษาไทย by ครูนิวัฒน์สนุกจังเลยค่ะ